มวยตู้ดูกันอย่างจุใจ ศึกวันทรงชัยก็ถ่ายทอดมา วันนี้มีดีหลายคู่ เชิญท่านดูกันให้เต็มตา
เพื่อเป็นเกียรติแก่นักมวยคู่เอกของรายการ ขอเชิญคุณพิญญาสสสุราษฎร์ธานีขึ้นมาสวมพวงมาลัยให้กับนักมวยด้วยครับ
ร้อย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 ล่อล่อวิยาล่อล่อล่อร้อยแรกร้อยแรกคนบ้านเราคนบ้านเรา
ต่อไปนี้เชิญนักมวยไหว้ครู
นักมวยควายแดงเป็นมวยใต้ ชกมวยมานานส่งเงินไปให้แม่เล่นผายตองแค่ถุงส่งดู
ไม่จ่ายสื่อร้วน
กาบกาบสื่อส่วนสื่อส่วนสื่อส่วนย่างส่วนปามส่วนพราวส่วนน้ำเต้ากีปลาซาโตโนเรียงหลุยเม็ด นักมวยควายนามเงินเป็นมวยอีสาน ซ้อมอยู่ขายแถวซ้ำรุง หนังปอทิพซ่องจานารามเหลวยาวมาประตูน้ำต่อรถเมล์สายแปดหกแค่น้ำล่วงเหลวข้ามผ่านพุทธยาวมากลองซ่านซ้ำเรบุคโลข้ามเรือที่ท่าประแดงเหลวขึ้นรถเครื่องที่ปากซอยยาวมาลงหน้าหมู่บ้านเดินอีกสามชั่วโมงถึงขายเลย
มวยตู้คู่มวยดังดังไม่เคยผิดหวังเขาจัดรายการ เจริญทองเตะเอาวังจันน้อยกระเด็นตัวลอยออกมาถึงหน้างาน
ยกที่หนึ่ง
ทั้งคู่พบกันกลางเวทีควายแดงมวยซ้ายเพราะสังเกตได้ว่ากินข้าวแต่เช้าวันสดน้ำโตด้องด้วยมือซ้ายควายน้ำเงินเป็นมวยขว้าเพราะสังเกตได้จากกินข้าวเหนียวจุ่มปลาราด้วยมือขว้าพี่เลี้ยงควายแดงแม่ข้าวพี่เลี้ยงควายน้ำเงินแม่ข้าวพี่เลี้ยงควายแดงก็แม่ข้าวพี่เลี้ยงควายน้ำเงินก็แม่ข้าวทั้งคู่ไม่ได้ทำไรกันเลย
กรรมการสับศอกให้ช็อก
ซับมือซับมือ
เออสับมือให้ช็อก
ระฆังมดยกไม่ได้ชกกันสักทีได้ก้องได้ก้อง
ทั้งคู่สู้กันอย่างถึงใจแจกอาวุธมวยไทยถูกใจทุกท่าน เจริญทองบุกหนักเรื่อยมาเตะซ้ายเตะขวาเข้าตากรรมการ
ทั้งคู่จดจ้องกันกลางเวทีจะเดินทองต่อยซ้ายจะเดินทองต่อยขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาจะเดินทองวิ่งเข้าไปจับคอตีเข้า
ตีตีตีได้บอตีได้บอ
ตีได้แล้วตีได้แล้วตีขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่ ฮ่า ระฆังดังมดหยกต้องจักเข้ากลับลงมาแล้วได้ข้องได้ข้อง
สามารถฟันศอกนำพล เอาหน้าไปวนไกลศอกอยู่นาน ต้องแพ้เพราะแผลมันแยกต้องเอาแผลแตกให้หมอจัดการ
ยกสุดท้ายควายแดงวิ่งเข้าไปเลซ่อควายน้ำเงินไม่ยอมเลเพราะว่าซ่อสันว่าชวนเลเข้า ควายแดงก็ไม่ยอมเลเพราะว่าเข้าปิดฟรี เชียงซ้ออย่างเดียว เชียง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 เด้อแต่แล้วแต่แล้วกรรมการจับไปหม้อเล่แพร่โบว่าชกไม่ได้แต่หนักมวยนะไม่ยอมย่ายแต่เลยเพราะได้ขาเย็บมามา
เออจริงกันนะเพราะเพลงตั้งสามร้อย
ได้ก้องได้ก้อง